ติดตรงมาสีแดงสวยสวยอยู่โอ๊ยยันไหววะยันไหวว่ะคุณผู้ชมทำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามเด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีไม่ควรรับชมและถ้าคลิปนี้แก่มแจ๋วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยเด้อ อ่ะก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมพี่มีกันด้วยนพี่มีก็อยู่กับช่อง illusion official กันอีกแล้วนะคุณผู้ชมนะมากับทุน3 0 k แล้วก็ไม่ได้เล่นนานกับเกมนี้ speed bar นะ speed bar ก็ของค่าย evo คกับเหมือนเดิมเนี้ยมากับทุน3 0 k นะลุยเก็บทำไมมีแต่ภาษาจีนมัเนี่ย t h b l a r n t venture

เวยงตาม่อแดงละมาแดงต้องมาแล้ววะ9ปิงปองเหรอรู้เรื่องเนี้ยมาปิงปองอย่างนี้ก็โหยัดแดงไปไม่มีห้าพันนะ

นามาแปสกู๊บลอกสี่สห้าไหมอุ้ยแปะสวยอุ้ยงามเงี้ยแปะปิงปองไหลไหลปิ่งกล้องไหลไหลคุณผู้ชมอ่ะแล้วก็สำหรับใครที่ดูเขาให้ปิงปองไม่เป็นนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูกันเหมือนเดิมครับก็ดูได้ได้จากเขาไพ่ตรงนี้นะง่ายๆครับแต่ก็อย่าไปเชื่อมันมากนะของพวกนี้ดูด้วงอยู่ดีครับของลูกอย่างอยู่ที่ดวงคุณผู้ชม ซื้อเพื่อไปเล่นกันแต่ก็เขาให้ก็เขาไห้ดูเพื่อประกอบการตัดสินใจนะไม่ยืนยันไมีสีแต้มยืดกิ่งเลยแล้วปิงปองไหลยาวเนี่ยปิงปองไหลยาวเนี่ยคุณผู้ชมเอ่อขอตามแบบเบาๆนิดขอตามแบบเบาๆนะขอตามแบบเบาๆเล็กไม้พันสองห้าสิบสองเพราะว่าปิงปองมันค่อนข้างยาวแหละตอนนี้ ยี่สิบตัดสูงัะพูดพุกมันตัดปั๊บเลยอะเออมันลัวผมพูดไปจริงไงตัดปั๊บเลยอะคุณผู้ชมโอเคตัดใหม่ก็ไปเรับเดินน้ำเงินเลยแล้วแต่ชอบครับตามชอบไปเลยครับ No m y b a o d luck หนึ for the b l a c hair สอง for the brown a n hair ได้อยู่สวยอ่ะหือ brown hair wins สุดยอดจริงอะ one my congratulations thank you for this game round that's e n t i m e l y seven the o n change I've used good luck okay ใส่คู่ไพ่คู่ฝั่งแดงไป200นะคุผู้ชมติดปลายนวมไปติดปลายนวมไหมเผื่อมันมาเผื่อมันมา แต่ไม้นี้เสี่ยวมังกรออกเหมือนกันนะสเสี่ยวมังกรออกเหมือนกันนะทุ้ชมถ้าปิงถ้ามังกรออกเราไหลตามมังกรเลยมังกรออกผมน่าจะไหลาตามมังกรนะพอกล้าสวยสวยงามเงี้ยสวยสวยแล้วก็สวยน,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 นี่นนก็มังกรสวยข่อยังกี ขอย้ำน้ำเงินอีกทีโอเคป่าก้าสวยเน้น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 ผู้ชมเน้นเน้นนะอ๋อติดขึ้นสามติหรือเปล่านะหรือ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 ปัดตเงินอีกทีขอน้ำเงินอีกทีให้ชื่นใจสามติดจงมาหลวงพ่อ สามติดจงมาสีแต้มสวยสวย่ตุยยันไหววะยันไหววะคุณผู้ชมยันไหววะสามติดมาครับสามติดมาฮะสามติดสวยๆนะโอเคโอเคเลยครับก็เอามานี้ตัดแดงแล้วกันนะสามติดสวยๆ โอเคสวยทีไม้นี้ไม่ได้ใส่ไพ่คู่ไปไพ่คู่แดงมันมาเอ่อเดินแดงไปโอ้โหปาเก่า โอเค้อไนะแเาขอย่างแดงหน่อยแล้วกันปรงานี้ไม่ต้องไปเยอะไนี้ลองเชิงวานนี้เราลองเชิงลองเชิงไปไหมลองเชิงไปขอลุ้นแดงหน่อยต้อแปดไหมแปดเดียวอือ ตัดแล้วหรือเปล่าน่าจะตัดแล้วหรือเปล่าน่าจะตัดแล้วหรือเปล่าทำแบบนี้ดีกว่าต้องตัดให้พี่แล้วแหละน้อง,องพี่ขอได้ไหมโอเคสวยยังเสมอยังยันเสมออีกให้พี่ไม่ได้หรอสามพันเองน้อง ตามสวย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 ผู้ชมได้อยู่ได้จะมาแดงต่อเนื่องคิดว่านะจะมาแดงต่อเนื่องตามเซน์ไปตามเซน์ไปตามเซน์ไปเป็นพอ โอ้ยชนมาดิมาดิเอาพี่ลงยากหน่อยน้องโอ้โหเห็นก็ฟอกเก้าเมื่อกี้ใจแป้วเลยคุณผู้ชมเห็นก็ฟอกเก้ามาเมื่อกี้ใจแป้วเลยสวยๆไปยังชนยังชนเอออออแมเลยคืื้้หอ

โอเคก็คลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้คุณผู้ชมตามสุดปอกแล้วว่ากะกะเอากำไรสักสองหมื่นนะกะเอากำไรสักสองหมื่นแต่ก็ได้กำไรมาหมื่นเดียวับนั่ง8นาที9นาทีก็ได้กำไรมาหมื่นหนึ่งนะไม่ไม่แย่ไม่แย่เนี้ยครับไม่แย่10นาทีหมื่นหนึ่งก็เอาไว้ประมาณนี้ครับไม่เล่นนานก็สปีดบาร์ก็มันใช้ได้นะเล่นเร็วๆเล่นไวๆได้เรื่องอยู่ครับก็เจอกันคลิปหน้าครับแล้วก็ใครสนใจเขามาเล่นเข้ามาจอยที่เดียวกันก็ลิงก์คอมเมนต์ใต้คลิปนะคุณผู้ชมนะปลอดภัยแน่นอนครับมีลไปก่อนสสวัดีครับผ้